สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ตอนบ่ายๆตอนบ่ายโมงนะคะบ่ายสองโมงนะคะทุกท่าน ไม่มีคลิปเนาะก็เอาถ่ายดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้บนตึกนะคะเนี่ย ดอกไม้ในกระถางประมาณนั้นแหละเนาะนี่ที่บ้านนะคะ ดอกไม้ในกระถางแล้วก็ชมนก ชมวิวไปด้วยนะคะไม่มีนกหรอกนกมันอยู่ข้างล่างโน่นนะคะโน่นดูวิวนะคะ ดูวิวทำไม ทิวทัศน์ของมันเนี่ยเหมือนเดิมนะคะ นี่ดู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  ดอกไม้สวยเนาะอ้าส่องดอกไม้หน่อยหนึ่งนะโน่นนะคะ ข้างล่างนะคะ อากาศก็หนาวเย็นเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะแต่บรรยากาศหนาวนะคะหนาวนะคะ ยังไม่ร้อนเลยนะคะ ลมด้วยนะ โน่นนะคะ ไกลๆก็มีนกกระยางหากินปูกินปลาประมาณนั้นนะคะ มาเป็นฝูงเป็นฝูงเนาะ แต่อันนี้ก็ไม่เห็นเขานะคะ ให้ดูทิวทัศน์บ้านโยกนะคะ ทุกท่าน เมื่อมันไม่มีคลิปเนาะก็ต้องถ่ายเอาอย่างนี้แหละนะคะ วันละวันละเวลานะคะพี่ยูเอ้ยไม่ใช่อยู่บนตึกเนาะ บรรยากาศนะคะฝั่งจีนนะคะของประเทศจีนเนาะ ดูนะคะ ทุกท่าน เสียงเด็กอาจจะดังหน่อยนะอยู่ที่สนามเด็กเล่นเนาะเด็กเล่นกันนะคะ ทำกิจกรรมกันนะคะ เด็กๆก็เล่นกันแบบสนุกสนานเนาะ ดูแม่น้ำนะสายน้ำนะคะ สายน้ำแล้วคนไปตกปลาก็เยอะนะคะ มีปลานิลปลาช่อนปลาดุกนะปลาดุกยักษ์ก็มีนะคะ แต่เราก็ไม่กล้าเข้าไปถ่ายนะ เพราะว่าเรากลัวยุงนะคะเข็ดแล้วไม่เอาอีกแล้วนะคะ ยุงกัดไม่คุ้มค่าวิวนะคะเขาถ่ายอยู่ข้างบนก็พอเนาะ นะคะ สวยไหมสวยนะวิวสวยวิวหลักล้านนะคะ ทุกท่านเอ้ย แต่มันไม่มีเดทนะคะ หาเดทไม่เจอนะ โน่นข้างล่างก็ป่าไม้นะคะ เราก็อยู่บนตึกเนาะ เออไปดูดอกดอกไม้อีกรอบนะ ดอกไม้สวยสวยนะ ชอบมากเลยสีนี้นะ สวยมาก ไปดูดอกไม้สลับกันไปด้วยเนาะ เออดอกอะไรนี่ เราก็ไม่รู้ชื่อดอกไม้เนาะ สวยมากเลยมีหลายสีนะ แต่เราก็ ซื้อมาสองสามต้นนะคะ แบบไม่ได้ซื้อหรอกก็นะเขาไม่เอาเนาะหรือไงนี่แหละเขาไม่เอาก็วางไว้มันเหี่ยวเนาะก็มาบำรุงเอานะนายมาบำรุงเอานะคะ ก็สวยนะคะ ก็สวยเหมือนเดิมนะคะบำรุงเอารักษาเขาก็สวยนะคะ ก็เหมือนน้องหมาน้องแมวนะคะ เขาไม่สบายแล้วก็บำรุงรักษาดูแลเขาเขาก็ดีขึ้นนะคะ ดูวิวทิวทัศน์นะคะ สวยนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีย่าอบเด้อนะคะย่าอบก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ยังรักและเป็นห่วงย่านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้ย่าเด้อนะคะ ขอบคุณจากใจนะคะ ขอบคุณนะคะ รักทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่ยูนะคะ ที่ทำให้เราไม่ได้มาเจอกันกับพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ ขอบคุณพี่ยูที่ทำให้อบได้เจอความรักด้วยนะคะ ได้รู้จักคำว่า เออ เราก็มีรักนี่นานะคะ แต่ก่อนที่เราไม่เคยมีรักนะคะ เราก็กลับมามีรักนะคะ แต่ก่อนเราก็จะเออ ยืนยันว่าจะอยู่คนเดียวแบบนี้นะคะ แล้วบุพเพก็อาละวาดนะคะ ขอบคุณนะคุณพ่อนะที่ยังรักแม่นะคะ ขอบคุณเด้อคุณพ่อนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อได้ทุกคนด้วยนะคะ สู้ไปด้วยกันเนาะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จับมือกันเดินนะคะ ทุกท่านเอ้ยเราเดินคนเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องเดินไปด้วยกันนะคะ ย่าอบก็เป็นกบตัวน้อยๆนะคะอ้วนๆกลมๆนี่นะคะ เรียกย่าอบย่ากบก็เรียกกันไปนะคะ ตัวน้อยๆกลมๆก็ดูแลย่าด้วยเด้อนะคะ รักย่าน้อยๆแต่ขอให้รักย่านานๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ขอบคุณน้องเพียงใจด้วยเด้อนะคะ ที่ยังรักย่านะคะ ขอบคุณคุณเพื่อนศักดิ์ขอบคุณคุณต้อมคุณจูจุ๊บนะคะ ขอบคุณพี่เดือนพี่สมัยนะคะ น้องนิ้งนะคะ น้องตานะคะ ถึงไม่ออกมาก็อยู่เบื้องหลังให้ย่านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อนะคะ อีกหลายๆคนนะคะ พี่สาวยายวาดพี่สาว เจ อาร์ นะคะ ที่ยังเป็นกำลังใจให้ย่าอบมาแอดคาเฟ่และทุกๆท่านด้วยเด้อเยอะแยะมากมายนะคะ คุณลิสลีจางอะไรนี่นะคะ ขอบคุณเด้อนะคะ ที่อยู่เบื้องหลังย่านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็จบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขึ้นมาเพื่อขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่จิตรภาด้วยถึงจะไม่ได้พูด ไม่ได้เอ่ยชื่อก็รักทุกคนเด้อนะคะ บ๊ายบายค่ะ